ขอเสียงตบมือนะคะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่การประกวดนะคะมิสโต้วาเทยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ สาวงามของเรานะคะ หลากหลายประเทศมากนะคะ จะมาเดินแฟชั่นโชว์ในชุดลาตี รอบนี้จะเป็นรอบ final แล้วนะคะ ไปพบกับสาวงามเหล่านี้ได้เลยค่ะ
ลูฮิดะคารุอิ Japan สมจอยปีดัง เมียนมา ชาลิสาไทยแลนด์
Xin chào ยำมันนะยำนึกจับไปจับมึกกระกึ่งกึ่งไหมมอจิรัชยาฟอร์มเวียดนาม
เออ เออ วู้
เซเลนากูกัมปนากูกาบุนิเดสปัวร์โตริโก
และคนสุดท้ายค่ะ
รีนาดาตุลาปานสวิตเซอร์แลนด์
และนี่คือสาวงามหลากหลายประเทศมาก รู้เลยนะคะว่าเราจะโหวตให้ใคร ใครจะตกรอบคนแรก ให้ผู้ชมนะคะเป็นคนตัดสินนะคะ <laughs> แน่นอนคุณคิดว่าใครจะเป็นตัวเก่งคะ
ดิฉันเพราะเก่งหมดแล้วเนี่ย
<laughs> และใครเป็นจุดด้อยของฝั่งนางงามในแรงเดียวกันกับเราคะ
สวิตค่ะ
แน่นอนภาพไม่เห็นชัด
คนนี้คือไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เขาจะไม่ได้มี
คือหน้าเขาปุคือหน้าเขาปุ
ทุกคนนะคะวันนี้นะคะโอ้ยยินดีมากนะคะขอต้อนรับน้องโยชิ
ไม่โยชิแล้วพี่ว่าทำไมพี่ว่าทำไม หนูชื่อเอิร์กนะลูก
เออเนียนไป
ตื่นเต้นไหมวันนี้จะมาต้องเถียงกับทุกคนเนี่ย
คือตื่นเต้นเป็นแฟนคลับรายการนี้
อ๋อเหรอคือวันนี้ topic ของเราแน่นอนมาใน topic อะไรคะน้องเอิร์ก
สวยเสมอภาค
ไม่ใช่
อะไรมาใน topic
มาใน topic คนสวย
อยู่โรงพยาบาล คนป่วยอยู่บนเวที ก็คือวันนี้
ไม่ใช่ ไอ้ที่เราเดินแบบกันไปเนี่ยนะมากมายเนี่ยวันนี้มาใน topic นางงามหรือนางแบบ ไม่ต้องให้พูดว่าใครจะเลือกอันไหนให้โพสต์ออกมาดูมันจะรู้เลยว่าคนนั้นน่ะจะเลือกธีมของวันนั้นละกันพร้อมนะคะ5 4 3 2โพสต์ค่ะ
ไม่แล้วทางบ้านเม้นมานะพี่นิวอยู่ฝั่งกระหังเหรอคะฝั่งกระหังเหรอคะ
ไม่เจอหน่วยนี่ Hair World Hair World พอเป็นหน้าหมา
แน่นอนทีมนางงามมีใครบ้าง
อ่ะมีหนู
มีหนูอาไป
มินี่ค่ะ
ไอ้มานี่นางแบบแป๊บนึงนะอันนี้เวทีอะไร
มิสทิฟฟานี่
Miss International Queen
Exotic Zoo ปะ Exotic Zoo ปะ
อ่ะฝั่งนี้เดินแบบแบรนด์อะไรกันมาบ้างอ่ะอย่างถ้าเป็นแบบเนี้ยแบรนด์เนี้ยแบรนด์อะไร
อุดมเอก
เครื่องหนังเลยเหรอ
แพงๆเลยแหละ
หนูแบรนด์อะไรลูก
ตรงเปเปโลตรงเปเปโล
ไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
หิวหิวนางแบบค่อนข้างหิวค่ะ
เอาหนูอ่ะ
มือเบสอยู่แล้ว
อ่ะไปเดี๋ยวไปฟังกันค่ะไป อ่ะล่ะก่อนที่เราจะไปโต้การขอฟังประสบการณ์ทั้งสองบ้านนี้ก่อนอ่ะบ้านนางแบบก่อน
อันนี้โดยตรงเลยเพราะว่าทำอาชีพสไตลิสต์ทำเสื้อผ้าอะไรก็จะอยู่กับคุกกี้กับนางแบบไม่มีความรู้สึกว่านางแบบมัน flexible กว่าเวลาทำงาน
เดี๋ยว flexible ไปไว้ไหน
คล่องตัวมีการเขาเรียกว่ายืดหยุ่นได้ รู้สึกว่าแบบนางงามมันเป็น pattern เดิมๆ
จริงตั้งหมอตั้งยัง
อะไรอย่างนี้แต่นางแบบมันมีแบบ
หลายอย่าง
มันแบบเซอร์ไพรส์เรา
ไม่มีคิ้วก็ยังได้เลยนางแบบอ่ะเข้าใจปะ
หนูไปมิลานหนูไปเมืองไหนมาแล้วมั้งนะ
เมียนมา
ก็คือไปเดินมาบ้าง
คือที่เดินจะเป็นพวกสวนนกชัยนาทหาดปทุมใหญ่เดินใหญ่มาถึงมอนไอ้ทอได้มาทางการมาทางดาได้มาทางการได้มาทางดาได้มาทางจ้าดูไปหมดแล้วในไทยส่วนใหญ่
งงละสิ
มาเดี๋ยวมาฟังประสบการณ์ของฝั่งนี้บ้างคุณไปประกวดเวทีที่ไหนมาแล้วบ้างนะคะ
ก็หลายที่เลยค่ะก็อย่างที่แฟนๆนางงามรู้ว่าก็คือสองคนนี้ก็คือรองหนึ่งดิฉันมา ค่ะเพราะที่ฉันได้รองเท้ามาเลย กรรมการโยนขึ้นมาให้ การที่เราเป็นนางงามเนี่ยมันจะได้หลายๆอย่างว่าจะเป็นด้านของภาษา skill การเดิน การมีสมาธิ การตอบคำถาม มันได้หมดเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าโบเบ้จะเป็นนางงามได้นะคะ เราต้องมีองค์ความรู้ในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเศรษฐกิจ you know
ดิฉันขอถามคุณเลยว่าเศรษฐกิจตอนนี้ค่ะราคาผักกูดตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ก็ตอนนี้ผักกูดนะคะ ถ้าอยู่ที่ต่างอำเภอเนี่ยก็อยู่ประมาณที่กรัมละ5-10 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณกรัมละ20
ค่ะ
บาท
แล้วผักกูดที่ทำอะไรทานได้มั่งคะ
ก็ได้หลายอย่างเลยค่ะเขาเรียกว่าผักกูดไง ผักกูดทำอะไรก็ดีทำอะไรก็อร่อยค่ะ
เพราะว่ามันเป็น
ผักกูดผักกูด
อย่างโยอะ
เอาไงดีคือหนูมีความรู้สึกว่าประสบความสำเร็จง่ายกว่า ประกวดนางงามมันประกวดครั้งหนึ่งคนเขาก็จะจับจ้องว่าปีนี้มีใครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มงแล้วระเบิด
ปึ้งเลยได้งานต่อยอดเลยเป็นนักแสดงก็ได้หรือว่าไปเป็นนางแบบก็ได้
ของมึงสโลแกนตอนที่มึงแบบว่าไปประกวดมีสโลแกนอะไรมาของมึงอะ
เหมือนบอกว่ามันมีสโลแกนคนที่แบบว่านอนมา นอนมา
มึงมั่นเหมือนกันเนาะ
ไม่แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มั่นมากเพราะว่ามันก็มีคนประกวดตั้งเยอะแยะเรากลัวเรามั่นแล้วมันมั่นเกินเข้าใจปะ
กูบอกเลยนะ ปีมึงอ่ะมีคนนอนไม่ตื่นค่ะไม่งั้นมึงไม่ได้มงแล้วค่ะ
นั่นก็คือ
หนู
การเป็นนางงามมันต้องมีความ confidence มันต้องมีความมั่นใจนะคะมั่นใจ
ใช่มันต้องมั่นใจถ้าไม่มั่นใจก็อยู่บ้าน
ใช่เขาเรียกว่ากระหายมงไงเข้าใจปะอย่างตอนที่นี่ประกวดอันนี้ก็มีนะสโลแกนอะ
อะไร
สโลแกนอะไร
ใครไม่หลบกูสิงใครไม่หลบกูสิง
ไม่แต่อยากรู้ว่าการเป็นนางงามอ่ะมันต้องเตรียมตัวอะไรมั่ง
ในส่วนตัวจะมีเคล็ดลับพูดเลยละกันคือโมมีมงโมมีบ้านแล้วก็มีรูปปากที่ใครหลายๆคนบอกว่าสวย
อ่ะจริง
เถียงไม่ได้ด้วย
ไม่อาจจะพูดกันตามหลักประสบการณ์ตอนนี้ทุกคนอ่ะฉีดปากหมดถูกไหมล่ะคนที่ไปฉีดปากมาแล้วฉันทักเลยคืออีนิวคือตอนแรกอ่ะนางอ่ะเป็นแบบคนแก่อ่ะคือหน้าแบบแก่เลย
เลยเหรอ กูเพิ่ง30 กว่าเองนะแก่เลยเหรอ
แก่ จะฉีดฟิลเลอร์หรือว่าจะฉีดอะไรทั้งหมดทั้งมวลนะก็ต้องดูยี่ห้อที่มันโอเค BeloLips นะคะเป็นแบรนด์ฟิลเลอร์มาจากสวิตเซอร์แลนด์ คือเขาอ่ะเป็นฟิลเลอร์ที่มันแบบมีมาตรฐานมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นแบบน้องใหม่และมาแรงสุดๆ
เพราะว่า BeloTelo Lip เนี่ยนะคะเป็นฟิลเลอร์ปากตัวดังเลยค่ะที่ออกแบบมาเพื่อปากโดยเฉพาะนะคะโดยแก้ไขปัญหารูปปากนะคะที่ไม่เข้ากับใบหน้าทำให้บุคลิกเราเนี่ยดูไปไม่สุดบางทีเรา inner เราดูมั่นใจมากแต่หน้าเรายังดูแบบจิ้มลิ้มอยู่แล้วก็เติมปากให้เข้ากับ inner พอหน้าเรา fierce ดูมั่นใจ inner ข้างในมาคือปากกันไปพร้อมกันเลยค่ะทำให้เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถออกแบบรูปปากนะคะให้เหมาะสมกับบุคลิกของแต่ละคนได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสายแหวก natural แบบธรรมชาติแบบนี้นะหรือจะเป็นสายเปรี้ยวแบบ sassy แบบนี้นะหรือว่าสายสาวโก๊ะนะขี้เล่น playful นะสายซุปตาตัวแม่แบบ leader เขาก็สามารถทำได้ทุกลุคทุกแบบแบบจึ้งไปเลยนะเพราะฉะนั้นก็คือใครที่อยากจะออกแบบแบบไหนแบบชอบแบบบุคลิกแบบไหนนะมีให้เลือกหลายแบบมากมายก็ไปบอกคุณหมอเขานะแล้วก็บอกว่าคุณหมอค่ะออกแบบรูปปากให้หน่อยค่ะตามที่เราบอกไปแต่ว่าสิ่งที่ต้องใช้มากที่สุดต้องเป็นฟิลเลอร์
BeloTelo Lips
มา ราวแรกของเรานะคะของฝั่งนางงามก่อนเริ่มค่ะ
เวลานางงามประกวดอ่ะมันเสริมสร้างความสามัคคีในประเทศนั้นๆเพราะว่าเวลาเราจะไปแข่งระดับโลกเนี่ยคนประเทศนั้นๆเขาก็จะเชียร์นางงามเป็นของตัวเองเป็นวัฒนธรรมที่แบบไทยก็เชียร์ไทยเวียดนามก็เวียดนามเชียร์เวียดนาม
ก็เลยไทยตีกันช่ำ
แล้วอย่างหนึ่งนางงามเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือเรื่องยิ้ม
ยิ้มยังไงอีนิวยิ้มยังไง
เฮ้ยเหมือนหมาขู่อ่ะ
มึงฟังกู ไม่ใช่เขา
ไหนลองยิ้มดิ
เหมือนเวเนยิ้มเวเน
ยิ้มเวเน
เวเน
นางงามอ่ะจะต้องยิ้มสวย
ไหนละมึงลองยิ้มสิ ไอโยยิ้มดิ
โยอย่ายิ้มโยอย่า
ไหนยิ้มอีนิวยิ้มดิ
โคตรน่ารักเลยโคตรน่ารักเลย
ถ้ารอยยิ้มมาทุกคนมีเอกลักษณ์หมดแต่ว่ารอยยิ้มของนางงามมันต้องสวยต้องจึ้งดูอย่างแอนนาเสือคือยิ้มเป๊ะยิ้มแบบรอยยิ้มซุปตาเลยพร้อมที่ไปจั
กรยาน
วาน
จักรวาลเสมออีดอกติดตลก
หรืออย่างโยชิเนี่ยก็รูปปากสวยเป็นธรรมชาติ natural ขนาดเนี้ยไม่ว่าจะไปงานไหนเนี่ยก็ทุกมุมเอาอยู่หมดเลยนะคะค่าได้ทั้งงานตายเรียบหมดไม่งั้นเขาจะมีที่มาหรอว่าโยชิมาทำไม
แต่วันเนี้ย
กูมาทำไมกูมาทำไมตอนเนี้ย
ไม่ไหนลองให้โยชิคว่ำหน้าดิเราจะรู้ป่าวว่าโยชิฉีดปากมาอะคว่ำดิมุมทุกมุมอะ
อุ้ยหัวล้านอุ้ยหัวล้าน
คนสวยๆมึงยังหาที่ไก่เขาได้เลยยี่สัตว์เลย
เราจะเห็นว่าเวลานางงามเขาปากแห้งเขาจะเลียฟันยังไงเลีย โอ้โหอยู่บนเวที
อันนี้อยากรู้เวลานางงามเขาเลีย
เทคนิคอะ
เขาหลบข้างๆนิดนึงเขาหลบแบบ
ไม่หลบค่ะ
เหมือน
ไม่เดี๋ยวขอพูดเรื่องนึงถ้าใครไปหาดูเทปเยโมประกวดปีนั้นอะช่วงตอบคำถามหรือรออะไรเลยอีโมฟันแห้งค่ะเลียเข้ากล้องเลยค่ะกล้องจับเวอร์ ยิ้มจนแห้งรีโมเลยอย่างเงี้ย
ยิ้มแห้งจริงๆ
ก็รู้แล้วไงว่ามงก็เลยเชิด
ข้อดีของฝั่งเรามีอะไรบ้างเริ่มเลย
เปิ้ลจะบอกว่าทุกคนอ่ะเป็นนางแบบได้ไม่ว่าจะเป็นหุ่นแบบไหน diversity นี้มันไม่ได้มีแค่แบบโอ้โห หุ่นบางยิ้มสวยตัวอ้วนเราก็เป็นนางแบบ plus size ได้
เฮ้ย
สีรวมๆไป
สีรวมๆและที่สำคัญคือนางแบบอ่ะก็มีหลายคนไปเป็นดารามีใครมั่ง
ลูกเกดเมเทนี
ใช่
แล้วใครอีกเป็นดาราได้อีก
พี่ลูกเกด
แล้วใครอีก
พี่ลูกเกด
ไปไง
แล้วก็พี่ลูกเกด
นางแบบเนี่ยคนเข้าถึงได้หมดว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กคนแก่ผู้ชายอะไรเข้าถึงได้หมดแต่นางงามมันเฉพาะกลุ่มแล้วก็แบบนางแบบเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาพูดใครเห็นก็เข้าใจคือไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็ดูแล้วแบบว่าเกตว่านี่จะขายอะไรนี่จะสื่ออะไร
สมมติเดินแบบกระเป๋าอ่ะ present ยังไงเดินแบบกระเป๋า
อันนี้กระเป๋าอะไรอ่ะ
บาเลเซียก้า บาเลเซียก้า
ต่อเป็นวิกผมวิกผม
ดูออกเลย
เลยดูออกเลย
เออเออ
ดูออกเลย ดูออกเลยอ่ะต่อไปเป็นอันนี้ข้าวแกง
ดูออกเลย
มันดีเราใช้แค่มือก็สื่อได้แล้ว
มัน represent ว่าอะไรอะ
หลากหลาย diversity diversity กะเพราหมูทอดข้าวเหนียวผักแอมทุกอย่างมันรวมหมด
ขอท้าใหม่อีกทีกับข้าวข้าวกับข้าวกับข้าวข้าวกับข้าว
และที่สำคัญเปลี่ยนได้หลายลุคใช่ไหม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นลุคเก๋เปรี้ยวเซ็กซี่
ใช่ ค่ะ
ลุคหวานลุค natural หรือจะเป็นแบบว่าขายของขี้เล่น
อ่ะ ค่ะ
playful นางแบบก็ทำได้หมด
เออ เออเห็นไหมล่ะ
ลด ลาวสองเริ่มค่ะข้อเสีย
อย่างแรกเลยนะคะ การที่จะเป็นนางแบบเนี่ย มันต้องมีโม ไม่งั้นน่ะฟรีแลนซ์น่ะหางานยาก เขาจะไป cast ส่ง cast นู่นนี่นั่น ไม่รู้หรอกค่ะ
ฮะ
ก็หมายถึงแบบว่า ถ้าสมมุติเธอเป็นนางแบบฟรีแลนซ์น่ะ ถ้าเธอไม่มีโมอ่ะ
อ๋อคือถ้าไม่รู้ข่าวสาร
เธอไม่รู้งาน cast หรอก
อาชีพนางแบบเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะแข่งขันสูง แล้วก็ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสั้น เพราะว่าการที่จะเป็นนางแบบเนี่ยมันจะมีนางแบบใหม่ๆหน้าเด็กๆเข้ามาเกือบทุกปีเลย แต่การที่เราเป็นนางงามเนี่ยสามารถประกวดเขามีมิสอะไรให้ประกวดเยอะแยะมิสเตอร์มิสอะไรมิสซิสมิสอะไรเยอะแยะไปหมด
แต่เราอะมีสิทธิ์เฮียนค่ะตอนนี้
นี่ปาก
My name is
มีสิทธิ์
Miss เฮียน
ข้อเสียของนางแบบมีอะไรอีก
ถ่ายใต้น้ำมาเสี่ยงตายนะคะ
ใช่
เป็นไงเขาเป็นยังไง
ไม่ดำลึกแค่ไหนอ่ะ
ก็คือดำไปลึกมากบางทีปวดหูไปหมด คือดิฉันเป็นมาหมดละไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์โมเดลซูเปอร์ตีนไก่ตีนไก่อะไรดิฉันเป็นมาทุกอย่างละ
แล้วเป็นไงข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือเป็นไงหน้ายิ้มไหม
ห้ามยิ้ม
เพราะว่าอะไร
แบบบางทีก็ต้องเบะเนาะต้อง fierce ติด fierce ติดอะไร
อื ม
บางทีเราก็กลัวไงแบบเข้าไปคุยได้หรือเปล่า
อ่ะไหนลองไอ้มึงทำเบะปากใส่โยชิที่โชว์กินอุ้ยกลัวกลัวกรีด
แม่สวัสดีค่ะ คือไม่รู้ว่าเป็นนางแบบหรือว่าไม่ชอบเราจริงๆ
มาเดี๋ยวฟังข้อเสียของฝั่งนู้นมั่งเลย
ได้เขาบอกว่านางแบบการแข่งสูงเนี่ยนี่ว่านางงามสูงกว่าถ้าได้มงมาแล้วคนไม่ชอบอีกไม่ถูกใจอีก
โดนปลด
โดนไปทั้งปี
อืม
เธอไม่สมมงไม่นู่นไม่นี่เราเป็นไง
ใช่
ร้องไห้ดิ
ร้องไห้
เราให้ยังไง
ฮือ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 อุ้ยกลัวไม่อยากดี
ไม่เราจะเป็นนางงามสมมติออกไปเซเว่นเขาต้องสวยตลอดป่ะ
สวยตลอดอย่างน้อยต้องเติมลิปนิดนึงแล้วจะไปปากลอกปากอะไรไม่ได้แล้ว
สวยตลอด
ไปเดินโลตัสแล้วเป็นหน้าสดอย่างนางแบบได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
อุ๊ยเขาทุบหัวเลยเขาคิดว่าปลา
ใช่
อ่ะสมมติมึงเดินอยู่ในซูเปอร์ถ้าเป็นนางแบบอยู่ในซูเปอร์เป็นไง
ก็เดินเลยหน้าสดๆเดินเลย
เดินเลย เลือกปลาเลือกปลาเลือกปลากับแม่ค้า
อุ๊ยดุกตัวนี้มันอุ๊ยดุกตัวนี้มัน
ไม่อันนี้แม่ค้าอันนี้ไม่ได้ป่า
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาด้วยกันนางแบบเพื่อนนางแบบ
อะไรเพื่อนเราเหรอ
เป็นนางแบบ
อ่ะแล้วของเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเราหน้าบึ้งแล้วของเขาอ่ะยิ้มเป็นไง
แกปลอมค่ะแกยิ้มปลอมแต่แค่แกปากสวยเพราะแกฉีด
คือยิ้มไม่เท่าไหร่กระพริบตาอย่างนี้
เมโลเทโลลิป
เขายิ้มไงอันนี้ยิ้มธุรกิจไหนยิ้มธุรกิจยิ้มยิ้มยิ้มมีมูดเดียวเหงือกแห้งเป็นไงเหงือกแห้งเลียฟันปากแห้งเป็นไงเลียปากลิปติดฟันเป็นไงเลียปากไม่ทำอย่างอื่นเลยเหรอ อ่ะโอเคโต้ไฟแลบพร้อมป่ะ
พร้อม
พร้อมนะโต้ไฟแลบไป
แลบเกิน จับไม่ทัน
ใครก็ประกวดนางงามได้ค่ะไม่ว่าจะเป็น gender ไหนหุ่นแบบไหนเขาประกวดได้หมดค่ะหนู นางงามของหนูนะมา So Yesterday สมัยโอ้ยสมัยไหนก็ไม่รู้
นี่แล้วถ้าประกวดนางงามเนี่ยแล้วถ้าไม่เข้าเนี่ยเขาเลยมีประโยคนี้ไงนางงามตกกระป๋อง
แต่นางแบบมันเดินเหมือนกันหมดเลยค่ะ
เดินอย่างเดียวอีดอกไม่ได้ยิ้มเลยน้ำลายบูด
อ่ะของเราเดินยังไงของเราเดินแบบไหนบ้างได้บ้าง
กูเดินอีกแล้ว กูจะครบ2 กิโลแล้วเนี่ยวันนี้เดินแค่ตรงเนี้ย
การทำ signature walk เวลาเดินอ่ะ
มันเป็นไวรัล
เธอนางแบบก็มี signature walk
อ่ะมึงเดินยังไงเดินแบบล่าสุดที่เขาอุ้ม
ใจเย็น
ไปเดินไป
อ๋อมีจริง
มีจริง
มีจริง
นางงามก็ทำไม่ได้อะไรแบบนี้
นางงามไหนไหนนางงามไหน
ปั๊บปั๊บหยุดเอ้ยยังไม่หยุดนะมาก่อนมานี่เอ้ยเลี้ยวมาปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นไหมมันเซ็กซี่
อันนี้รอบอะไร
เราเผาจริงอันนี้เราเผาจริง
ไม่แล้วนางงามอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นตัวเต็งหรือว่าไม่ได้แบบมีแสงเยอะอย่างเงี้ยก็ได้เดินแค่รอบเดียวนะ
หนูนางงามมามืดไงลูกรู้จักไหมที่มาปุ๊บมงมาจากไหนเนี่ย
มาเมื่อมีคนเดียวจะเมื่อทั้ง70คนเลย จะให้วิ่งแข่งกันเข้าเส้นเลย
ไม่แล้วนางแบบก็เดินรอบเดียวไม่ได้ไม่มีใครเดินสอง
นางแบบเลยสองรอบ
นี่ก็เดินนางแบบสองรอบ
จริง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 งานเดียวกัน
เธอละฉันบอกนะว่าเตรียมตัวก็เยอะกว่านางแบบเยอะมันเสียเวลากว่าเธอจะได้เป็นดาวจระแสง
เขาต้องอดข้าวไหม
สุด
ๆนางแบบไม่อดหรอ
ไม่อด
ไม่อดก็ถึงมันหลักละเธอนี่นางแบบจากเอสปาเนียเคยอดไหม
ไม่อด
เรากินไปย่างไปกี่จาน
เป็นพันๆอ่ะเป็นพันๆอ่ะ
กินเนื้อไปถาดสมมติเดินเดินปุ๊บปั๊บมันต้องมีไหวพริบนะว่าจะเกิดอะไร
สมมติส้นสูงล้มเดินเรา
เดินอีกแล้วเหรอเฮ้ย
เดินเดินเดินอันนี้เดินนะปุ๊บ
ปึ๊บส้นสูงหัก
ปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ก็ต้องมีแบบไหวพริบว่าเราจะยังไง
แต่นางงามปุ๊บปุ๊บล้มปุ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ ไฮยาอียาไอเวนยายา
มันมีคนให้กำลังใจว่า
จริงแล้วคือนางแบบอะเวลาคนที่นั่ง follow คือไฮโซทั้งนั้นปุ๊บมึงล้มปุ๊บไฮโซเตะเสยเตะเสยคางขึ้นมาทำไงอะ
แล้วนางงามอ่ะเวลาจะไปสมัครเงี้ยต้องแต่งเต็มแต่นางแบบหน้าสดใส่เสื้อ
ไปเลย
เกาะอกเอวลอย
ของเรา no bra ได้ไหม
ได้
ของแล้ว no bra ได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเขาเห็นหัว
ได้ค่ะเปิดกว้าง
หนูขนมมันนางงามยุคเก่า
เก่าเกิน so yesterday
แล้วถ้าเห็นหัวนมของอันเนี้ยเราล้อป่ะ
ล้อ
ล้อว่า
หูหัวนมชมพูจังอุบาท
เฮ้ยแกอย่าดิ
อ่ะไม่ต้องเถียงกันเพราะว่าตอนนี้ก็คือทุกคนก็คือโอ้โหไฟแลบไฟร้อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้คือเถียงกันไม่ได้ไปส่งเขาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าป่ะ
ฟังนะ ฟังดีๆ ฉันคือคนรุ่นใหม่จ้ะ พวกหล่อนน่ะมันเป็นพวก influ รุ่นกลางที่พร้อมจะโดนเททิ้ง ฟังนะ นางงามและนางแบบเนี่ยเขาเหมือนกันในแง่ของความสวย มีหรือเปล่าความสวย หน้าตาเขาดี มีหรือเปล่าหน้าตาดี มีสมอง มีหรือเปล่า เขามีทุกอย่างเหมือนกันจ้ะ นางแบบและนางงามนะจ๊ะ และที่สำคัญคือนางแบบเขา present เสื้อผ้า ส่วนนางงามเขา present ความเป็นตัวตนของเขาทำเป็นเปล่าฝนนี่นิว คิดว่านางแบบและนางงามมีแต่ข้อดี ข้อเสียยกไว้ให้ฝนนี่นิว เป้ย หนุ่ม โม ดูสิ ชื่อยังจำพวกมันไม่ได้เลยอะมันมีแต่ข้อเสียเข้าใจปะเพราะฉะนั้นนางแบบและนางงามไม่มีข้อเสียจ้ะ มีแต่ข้อดี เพราะทั้งสองอาชีพนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้ คือฟังนะนางแบบที่ดีเนี่ย เมื่อเวลาเขาใส่เสื้อผ้า เขาทำให้เสื้อผ้าเนี่ยสวย และที่สำคัญคือนางแบบคือคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของวงการแฟชั่นด้วยนะจ๊ะ ส่วนนางงามไม่ต้องพูดถึงดี 10 10 10 เพราะว่าตอนนี้นางงามคือซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนธุรกิจของประเทศค่ะ แต่ที่แน่ๆ คุณลูกค้าทุกคนกราบวิงวอน รู้ใช่ไหมว่าฉันจะพูดอะไร 5 คนนี้คือนอกจากคุณจะ present สินค้าไม่ได้แล้ว อาจจะต้องปิดโรงงานนะ
แต่ในรายการอ่ะป้าคือพี่นิวอ่ะสู้พี่ฝนไม่ได้เลยป้าคิดว่าถ้าป้ามาป้าจะสู้พี่ฝนได้ไหม
ฟังนะฝน มึงจำคำพูดของอีนิวของกูของอีมิกของคนทุกคนมาแล้วมายำเป็นของมึงค่ะ คนอย่างมึงอะสมองไม่มีจ้า เอาคนคำพูดคนอื่นมาพูด ที่อีนิวพูดว่ามึงอะเอามุกของมันไปเล่นอะถูกค่ะ มึงชอบเอามุกของคนอื่นไปเล่นหมดค่ะอีฝน นี่มึงจะให้กูด่าอีฝนจนแบบจนให้มันชีวิตมันดับดิ้นไปเลยใช่ป่ะฮะ พอเถอะ พอ กูไม่เอาแล้วเหนื่อย
เย
เย้ขอบคุณป้าตือ้นะคะ
ป้าตือนะ
กูรูแห่งวงการ
กู รู้บางกูไม่รู้บาง <laughs> ก็ใครจะเป็นนางงามหรือเป็นนางแบบก็อย่างที่เขาแบบมีคำคมให้พูดกันนะคะว่าถ้าทุกคนทำได้
เราก็ไม่ต้องทำ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณโยชิด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงวันนี้สนุกสนานไหม
สนุกมาก
สนุกมาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะไปแล้วไปกันแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยุ